ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่ห้าร้อยเจ็ดสิบสามปรมาจารย์ลั่วฟูสูดหายใจทีหนึ่งแววตาตกตะลึงยิ่งกว่าเดิมเขามีความคิดบางอย่างแล้วแต่ตอนนี้พอมาได้เห็นกับตายังตกตะลึงอยู่ดี อย่างไรก็ตามความตกตะลึงนี้หายไปอย่างรวดเร็วปรมาจารย์ลั่วฟูดวงตาส่องสว่าง จากนั้นจึงค่อยๆเผยความเหยียดหยัน โชคดีที่เขาไม่ได้บรรลุขั้นที่สามตราบใดที่เขาไม่ได้บรรลุขั้นที่สามข้าไม่เชื่อว่าเขาจะกล้าต่อสู้กับข้า มีสองแก่นแท้แล้วอย่างไรก็แค่มดแมลงหากไม่ร่วงเกินข้าก็คงไม่เป็นไรแต่หากกล้าร่วงเกินข้าแล้วก็ข้าจะสอนว่าตัวตนของเซียนขั้นที่สามในระดับสวรรค์ดับสูญชั้นต้นเป็นแบบไหน ดาวเคราะห์ตงหลิงในสถานที่ลึกลับสุดในดาราจักรทุกชั้นฟ้าวังหลินเคยได้ยินแต่เสียงร่ำลือที่แห่งนี้ในอดีต ดาวเคราะห์ดวงนี้ไม่มีตำแหน่งที่แน่นอน แต่มันลอยอย่างช้าๆในพื้นที่ส่วนหนึ่งของฝั่งตะวันออก แม้จะเป็นเซียนขั้นทลายสวรรค์ก็ยังพบว่าการหาดาวเคราะห์ตงหลิงเป็นไปได้ยาก แม้จะใช้สัมผัสวิญญาณก็ยังไม่พบ ถึงโครงสร้างพิเศษของดาวดวงนี้เราเซียนส่วนใหญ่จึงพึ่งพาสายตาตัวเองในการค้นหา อย่างไรก็ตามไม่นับวังหลินเข้าไปด้วย ตอนนี้ในพื้นที่ด้านตะวันออกของดาราจักรทุกชั้นฟ้าอันกว้างใหญ่นั้นมีดาวเคราะห์เซียนกำลังลอยอยู่มีหลุมมีบ่อให้เห็นบนดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์นี้ยังเรืองแสงสีเหลืองเข้มและเปล่งแรงกดดันทรงพลัง ดาวตงหลินดาวเคราะห์นี้ไม่มีแค่มันเองมีดาวเคราะห์เล็กๆหลายสิบดวงกำลังโคจรรอบๆเคลื่อนไปตามดาวตงหลินแสงค่ายกลปรากฏเชื่อมต่อกับดาวเคราะห์เล็กๆราวกับดาวตงหลิน มองไกลๆราวกับตาข่ายขนาดยักษ์ ตอนนี้ตาข่ายบนดาวตงหลินได้เปิดใช้งานอย่างสมบูรณ์ทำให้เกิดเสียงปะทุกึกก้องออกไปในดาราจักร บนดาวเล็กๆหลายสิบดวงมีแสงกระบี่วูบวาบจนมองเห็นได้เลือนลาง มีเซียนหลายคนกำลังเติมค่ายกลเข้าไป เพื่อเพิ่มพลังป้องกันให้แก่ดาวตงหลิน บรรยากาศตึงเครียดสัมผัสได้ชัดเจนจากสีหน้าของเราเซียนหลายพันคนพวกนี้ไม่มีเซียนคนใดพูดจาทั้งหมดยุ่งกับการวางค่ายกล จากนั้นกระตุ้นทั้งหมดที่วางลงไปบนดาวเคราะห์หลายสิบดวง ใจกลางค่ายกลข้างในดวงดาวแต่ละดวงมีชายชราสามคนนั่งอยู่ พวกเขามีทั้งหมดเกือบร้อยคนแต่ละคนปลดปล่อยกลิ่นอายเก่าแก่ซึ่งหมายความว่ามีชีวิตอยู่มานานมาก อย่างไรก็ตามตอนนี้พวกเขาไม่มีทางเลือกจึงต้องออกมา ตัวแทนของตระกูลเสี่ยงเสี่ยงหยุนตงกลับมาพร้อมกับข่าวอันน่าหวาดกลัว วังหลินผู้ที่บรรพชนขโมยพลังชีวิตไปได้กลับมาพร้อมกับพลังอำนาจที่มากพอจะทำให้ปรมาจารย์ลั่วฟูกังวลข่าวนี้สั่นสะเทือนทั้งตระกูลเสี่ยงหลังจากคิดอยู่ชั่วครู่หัวหน้าตระกูลคนปัจจุบันและหัวหน้าผู้อาวุโสจึงประกาศคำสั่งโลหิตตงหลินในทันทีตระกูลเสี่ยงคือผู้ปกครองดาวตงหลิน ลับๆแต่มีไม่บ่อยนักที่จะเผยใบหน้าตัวเองแม้กระทั่งเราเซียนในดาราจักรทุกชั้นฟ้าก็ไม่รู้เรื่องนี้พวกเขารู้เพียงแค่ว่า มีสามตระกูลใหญ่อยู่บนดาวตงหลิน ตระกูลซิวตระกูลลั่วตระกูลหลิว ตระกูลซิวสร้างเทพสังหารขึ้นมาจำนวนมาก และมีชื่อเสียงโด่งดังแค่กล่าวถึงชื่อก็ทำให้ตัวสั่นได้แล้ว ด้านตระกูลลั่วแม้จะไม่โด่งดังเท่าตระกูลซิวแต่ก็ถือว่าเชี่ยวชาญด้านเขตอาคมอย่างไรก็ตามพวกเขาไม่ได้สืบทอดหนึ่งในสี่สุดยอดเขตอาคมโบราณเหมือนกับตระกูลหลี่หยวนแต่พวกเขามีอัจฉริยะมากมายที่เชี่ยวชาญด้านเขตอาคมค่ายกลทั้งหมดบนดาวตงหลินจึงถูกวางด้วยตระกูลลั่ว ตระกูลสุดท้ายคือตระกูลหลิวที่มีชื่อเสียงจากการพัฒนาสมบัติศักดิ์สิทธิ์วิชาขุนเชิดเก้าโลหิตเป็นการประสานวิชาและสมบัติวิเศษอันน่าตกตะลึงลือกันว่าตั้งแต่มันถูกสร้างขึ้นมันใช้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นอย่างไรก็ตามครั้งที่ถูกใช้ขึ้นมาแทบทำให้ทุกชีวิตในเขตทิศตะวันออกของดาราจักรต้องสูญสิ้น ราวกับจุดจบวันสิ้นโลก สามตระกูลใหญ่ต่อสู้กันเองอย่างต่อเนื่องใช้วิธีโหดเหี้ยมเพื่อประคองชีวิตของตระกูลเอาไว้ อย่างไรก็ตามมีเซียนเฒ่าน้อยนิดจะรู้ความจริงว่าตระกูลซิวหลิวเป็นแค่สาขาของตระกูลเสี่ยงตระกูลเสี่ยงคือตระกูลที่แข็งแกร่งสุดในดาราจักรทุกชั้นฟ้าพวกเขาสามารถเทียบได้กับอารามเทพอัศนีและอารามเทพอัศนียังคงเสียเปรียบ แน่นอนว่านี่ยังไม่นับรวมปรมาจารย์ลั่วฟูเข้าไปด้วย ตระกูลเสี่ยงเป็นเสมือนยักษ์ที่กำลังหลับไหลวินาทีที่ตื่นขึ้นคงทำให้ทั้งดาราจักรทุกชั้นฟ้าต้องสั่นสะเทือนนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเซี่ยงหยุนตงผู้เป็นตัวแทนตระกูลเซี่ยงถึงได้เป็นหนึ่งในสี่ที่รู้วิชาเต๋าจากปรมาจารย์ลั่วฟูถึงแม้จะเห็นได้ชัดว่าเขาขาดระดับบ่มเพาะ สี่คนที่ปรมาจารย์ลั่วฟูเลือกมาทั้งหมดล้วนมีความหมายอย่างลึกลับไม่ว่าจะเป็นเทพโลหิตรีหยุนจื้อหรือปรมาจารย์จงเฉิน มีข่าวลือท่ามกลางเราเซียนเฒ่าเป็นข่าวลือที่เกี่ยวข้องกับตระกูลเสี่ยงซึ่งไม่มีใครรู้ความจริงหรือเท็จบางทีคงมีแค่ปรมาจารย์ลั่วฟูที่สามารถยืนยันข่าวลือได้ เริ่มต้นด้วยตระกูลที่มีความลึกลับสุดสืบทอดมาจากยุคโบราณตระกูลนั้นติดต่อกับตระกูลเสี่ยงความหมายของข่าวลือนี้คือตระกูลเสี่ยงคือสาขาของตระกูลลึกลับที่แม้แต่ผู้คนก็ยังไม่รู้ชื่อ ตระกูลเสี่ยงมีตัวตนอยู่มาถึงตอนนี้ก็เพื่อพิทักษ์ประตูสู่ตระกูลอันลึกลับตระกูลเซียนโบราณนั้นอยู่มาตั้งแต่ก่อนแดนสวรรค์จะร่มสลายพลังอำนาจที่พวกเขามีนับว่าเหนือจินตนาการ พวกเขาเองถือว่าลึกลับยิ่งและคนจากตระกูลนั้นนับว่าปรากฏตัวได้ยากในอดีตหลายหมื่นปี แม้วังหลินจะอยู่ในดาราจักรทุกชั้นฟ้าตอนปรมาจารย์ลั่วฟูเริ่มสงคราม ตระกูลลึกลับแห่งนี้เพียงแค่ส่งออกมาคนเดียวและหนึ่งคำสั่งเท่านั้นคำสั่งคือการประทานตำแหน่งเทพและคนที่ส่งออกมาคือชายชราผู้พยายามผนึกอสรพิษพิฆาตจันทราปรมาจารย์เย่มู่ สามตระกูลบนดาวตงหลินถูกระดมคนภายใต้คำสั่งโลหิตจากตระกูลเสี่ยง ตอนนี้ทั้งดาวเคราะห์เตรียมพร้อมสำหรับการรบแล้ว พื้นดินสีแดงราวกับถูกชโลมด้วยโลหิต ตั้งแต่ยุคโบราณ กลิ่นคาวโลหิตคะคุ้งมานาน บางทีเพราะกลิ่นคาวโลหิตรุนแรงเกินไป ทั้งดินแดนจึงปลดปล่อยกลิ่นอายกดขี่น่ากลัวด้านทิศตะวันออกของดาวเคราะห์มีเศษดินเศษหินมากมาย แขนขามากมายกระดูกสีขาวซากเนื้อเน่าเปื่อยบนกระดูก ทำให้เรานกแร้งสนใจ พวกมันบินวนไปวนมาบางส่วนใช้จะงอยปากทิ่มแทงเลือดเนื้อเน่าเปื่อยพื้นที่แถบตะวันออกเต็มไปด้วยกลิ่นอายแห่งความตายกลิ่นอายเกิดเป็นวังวนขนาดใหญ่ที่มองไม่เห็นจนทำให้จิตใจเซียนต้องสั่นเทาเสียงร้องคร่ำครวญมากมายเล็ดลอดออกมาด้วยความแค้น วังหลินเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่ง ที่นี่เป็นจุดที่บรรพชนผู้รอดชีวิต เพียงคนเดียวของตระกูลเสี่ยงที่ปิดด่านบ่มเพาะยิ่งลึกลงไปใต้พื้นดินก็มีสีดำยิ่งกว่าเดิมไม่มีชีวิตใดเล็ดลอดออกไปได้แม้กระทั่งสมาชิกตระกูลเสี่ยงไม่สามารถมาที่นี่ง่ายๆเว้นแต่จะมีเรื่องสำคัญ ทุกครั้งที่พวกเขามาพลังชีวิตจะถูกพื้นดินดูดซับ จากนั้นจะอ่อนแอและจำเป็นต้องบ่มเพาะทันที ตอนนี้มีชายชราชุดดำสองคนค่อยๆก้าวเข้ามาพวกเขาก้าวเดินเข้าไปในพื้นที่ส่วนลึก ชายชราหนึ่งในนั้นคำนับและเอ่ยว่าท่านบรรพชนทุกอย่างจัดวางไว้ตามที่ท่านสั่งการเราเพียงต้องรอวังหลินมาถึงเท่านั้น เสียงชายชราทะลุพื้นดินดังอยู่ในนั้น ท้ายสุดมันก็ดังไปทั่วพื้นใต้ดินพื้นที่ใต้ดินเป็นเสมือนหลุมกวงมีศีรษะนับไม่ถ้วนกลิ่นอายแห่งความตายที่นี่มีมากกว่าด้านนอกใจกลางทะเลศีรษะมนุษย์แห่งนี้มีหอคอยศีรษะตั้งตระหง่านอยู่หนึ่งแห่ง บนยอดหอคอยมีโลงศพสีเหลืองอำพัน บางส่วนของโลงศพ มีหนอนยั่วเยียและมีน้ำเหลืองไหลนอง หยดไหลบนศีรษะมนุษย์ เมื่อเสียงชายชราชุดดำดังขึ้นมันจึงเบาลงจนกระทั่งใส่กลิ่นอายแห่งความตาย น้ำเสียงในโลงศพก็ดังขึ้นพลังชีวิตของเด็กนั้นดีเยี่ยมทีเดียวข้าไม่ได้ริมรสมานานมันโชคดีที่สูญเสียพลังชีวิตไปแต่ไม่ตาย พวกเจ้าทั้งหมดถอยไปปรมาจารย์ลั่วฟูก็พูดเกินจริงเด็กนั่นไม่ได้บรรลุระดับนั้นปรมาจารย์ลั่วฟูกล่าวว่าต้องการหวังหลินมาทดสอบสิ่งที่คาดเดาในใจ เรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาพื้นดินก็สั่นเทาเสียงคนในโรงศพดังกึกก้องหลังจากได้ยินคำพูดบรรพชนพวกเขาจึงรู้สึกโล่งใจ ตอนได้ยินข่าวที่เซี่ยงหยุนตงนำมาพวกเขาก็ตกตะลึงเกินไปแต่บรรพชนคือผู้ปกครองที่เขาสบายใจในเมื่อบรรพชนบอกว่าไม่มีปัญหาเช่นนั้นไม่มีอะไรผิดพลาดไปได้ อย่างไรก็ตามไม่มีใครรับรู้ว่ามีร่างชุดขาวผู้หนึ่งปรากฏตัวในพื้นที่แถวนี้กำลังมุ่งตรงมาที่ดาวตงหลินแม้บรรพชนตระกูลเซี่ยงจะไม่รู้ตัว วังหลินมาถึงแล้ว วังหลินมองที่ดาวตงหลินซึ่งเต็มไปด้วยค่ายกล ดาวเคราะห์เซียนดวงเล็กๆหลายสิบดวงกำลังโคจรรอบๆเขานึกย้อนไปถึงตอนที่เขามาที่นี่กับชิงสุย และเซี่ยงหยุนตงเป็นความหวังทั้งหมดที่เขามีเมื่อตอนนั้นดวงตาหวังหลินค่อยๆเปลี่ยนเป็นเย็นชาอย่างสุดขีดเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาคำพูดง่ายๆเผยความมั่นใจแต่ความมั่นใจนี้ยังไม่รู้ว่าคนที่เขาพูดถึงอยู่ได้มาถึงแล้ว ถ้าเขารู้บางทีคงไม่สามารถพูดได้อย่างมั่นใจเต็มที่ขนาดนี้ วังหลินยืนอยู่ห่างจากดาวตงหลินไปประมาณแสนฟุตเขามองดวงดาวที่ใหญ่กว่าดาวเทียนหยุนหลายเท่า พร้อมกับจิตสังหารที่หนักกว่าเดิม ตอนที่เขาออกจากดาราจักรพันธมิตรเขาเต็มไปด้วยความหวังว่าจะชุบชีวิตหลีมู่หวานเขาต่อสู้มาระหว่างทางในที่สุดก็ชนะจนได้ตำแหน่งเทพสายฟ้าและคำสัญญาจากตระกูลเสี่ยงตอนนั้นหวังหลินไม่ได้ต้องการเป็นศัตรูกับตระกูลเสี่ยงเขาต้องการเพียงให้หลีมู่หวานตื่นขึ้นมา ตัวเขามาที่ดาวตงหลินเป็นครั้งแรกพร้อมกับเสี่ยงหลิงตงที่เต็มไปด้วยความหวังจะเข้าพบบรรพชนอย่างไรก็ตามบรรพชนกับหน้ารังเกียจและร้ายกาจไม่เพียงแต่ไม่ได้ทำให้หลีมู่หวานตื่นขึ้นเขายังเอาพลังชีวิตหวังหลินไปเกือบหมดถ้าไม่ใช่เพราะดัชนีแห่งความตายหวังหลินคงตายไปนานแล้ว ในขณะที่ระดับบ่มเพาะหวังหลินเพิ่มขึ้นเขาจึงรู้ความยากในการชุบชีวิตหลีมู่หวานเขาค่อยๆค้นพบทุกอย่างที่บรรพชนตระกูลเซี่ยงกล่าวมาล้วนเป็นเรื่องโกหก เขาไม่มีความสามารถในการชุบชีวิตหลีมู่หวานหากไม่ใช่เพราะโลงศพที่หวังหลินค้นพบ แม้กระทั่งความหวังในการชุบชีวิตก็คงพังทลายไปนานแล้วพลังชีวิตที่บรรพชนฉีดใส่เข้าไปคือเหตุผลที่วิญญาณหลีมู่หวานเกิดความเสียหายบรรพชนพยายามทำลายหลีมู่หวานขณะผนึกพลังชีวิตของเขาไปพร้อมกันตัวหวังหลินคิดว่าการเติมพลังชีวิตใส่หลีมู่หวานจะทำให้ถูกต้องด้วยวิธีที่เหมาะสมจากนั้นการตื่นของหลีมู่หวานอาจเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้เหมือนตอนนี้ อย่างไรก็ตามวิธีอันร้ายกาจของตระกูลเสี่ยงกลับเป็นการทำลายตอนนั้นหวังหลินมีระดับบ่มเพาะไม่มากพอจึงไม่เข้าใจอย่างสมบูรณ์ พอมองกลับไปอดีตในตอนนี้ผ่านมาพันปีเขาจึงมองทะลุทุกอย่างออกอย่างชัดเจนและเกิดความเกลียดชังเข้ากระดูกดำบรรพชนรู้เรื่องนี้ตั้งแต่ต้น หวังหลินต้องการรู้เหตุผลทั้งหมดทำไมบรรพชนตระกูลเสี่ยงถึงหลอกเขาเพื่อขโมยพลังชีวิตที่จะชุบชีวิตหลีมู่หวานไปเรื่องนี้ต้องมีเหตุผล หวังหลินในตอนนั้นจากไปด้วยสภาพย่ำแย่เขาไม่มีกำลังพอจะถามไถ่หรือต่อต้านเขาทำได้เพียงอดทนเขาอดทนต่อความอัปยศต่อไป ฝังความเกลียดชังไว้ในใจเหมือนตอนที่เขาอดทนต่อความเกลียดชังต่อตระกูลถึงเป็นเวลาหลายร้อยปีอย่างไรก็ตามในวันนี้หวังหลินกำลังมองดาวตงหลิงเป็นครั้งที่สองและตอนนี้เขามีคุณสมบัติพอจะรู้ทุกอย่างจิตสังหารจึงปรากฏ เสียงคำรามดังกึกก้องข้ามผ่านระยะทางหลายแสนฟุตเพียงก้าวเดียว วังหลินปรากฏตัวห่างจากดาวตงหลิงเพียงแค่หมื่นฟุต พื้นที่ดวงดาวก็สั่นไหวคลื่นกระเพื่อมโดยมีหวังหลินเป็นจุดศูนย์กลาง ราวกับคลื่นเกิดอยู่ในมหาสมุทรและแผ่กระจายอย่างต่อเนื่องราวกับเท้าของเขาเหยียบย่ำบนเส้นจังหวะในอวกาศเสียงคำรามดังจนสั่นสะเทือนดาวตงหลินเหล่าเซียนหลายพันคนบนดาวเคราะห์ดวงเล็กๆรอบดาวตงหลินถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไปพวกเขาสัมผัสถึงแรงกระแทกจากเบื้องบนและมันพุ่งเข้าสู่ดาวตงหลินค่ายกลแสงก็ปรากฏแสงส่องประกายเจิดจ้าดุจดวงอาทิตย์ วินาทีที่เราเซียนทั้งหมดบนดาวเคราะห์เล็กต่างก็รู้สึกว่าหัวใจตัวเองกำลังแตกร้าว พลังสายหนึ่งเข้ามาในร่างกายแต่ละคนรีบโคจรพลังดั้งเดิมอย่างรวดเร็ว ราวกับหากไม่ทำสิ่งนี้ก็คงจะแตกสลายจากแรงสั่นสะเทือนในอวกาศวังหลินยืนอยู่นอกดาวตงหลินด้วยสายตาดุจประกายหลังจากปรากฏตัวจึงเอ่ยปากขึ้นและเอ่ยด้วยน้ำเสียงราบรื่น เจ้ารู้ว่าข้าเป็นใครออกมาหาข้าตอนนี้ซะ วินาทีที่หวังหลินเอ่ยเสียงก็ดังออกมา ออกมาหาข้าตอนนี้ซะประโยคเดียวเผยความโกรธที่หวังหลินระงับเอาไว้เป็นเวลาพันปีและจุดประทุความเกลียดชังที่หวังหลินมีต่อตระกูลเสี่ยง ประโยคเดียวแฝงความสิ้นหวังตอนที่เขารู้สึกยามที่มาที่นี่ความคาดหวังก็ถูกโกงเจ้าเจ้าชีวิตข้าในการต่อสู้หรือไล่ล่าเหมือนตระกูลเหย่าก็ได้ อย่างไรก็ตามพวกเขาได้วางแผนเอาไว้ตอนที่หวังหลินมีความหวังถึงขีดสุดพวกเขาตัดโอกาสการฟื้นคืนชีพหลีมู่หวานไม่เพียงแต่จะวางแผนใส่แต่ยังทำร้ายสตรีผู้อ่อนแอที่ตายไปแล้วด้วยเรื่องนี้ไม่ใช่สิ่งที่หวังหลินจะรับได้ เขาไม่อาจรับได้ เสียงดังกึกก้องกระจายออกไปอย่างบ้าคลั่งทั่วดวงดาวราวกับเป็นสายฟ้า ระงับเสียงดังรั่นจากการก้าวของหวังหลิน สายฟ้าเต็มไปทั่วพื้นที่ดวงดาวพร้อมประโยคเดียวกันนี้พริบตาเดียวอวกาศรอบดวงดาวตงหลินก็เกิดเป็นคุกสายฟ้าขึ้นประโยคนี้ทำให้เกิดคลื่นเสียงทำให้โลกพังทลายด้วยตัวเองราวกับเสียงคำรามของเทพโบราณ วังหลินสร้างพายุขึ้นมาหากเทียบกับการก้าวเท้าก่อนหน้า นับว่าเล็กน้อยมาก ตอนนี้เราพายุนับไม่ถ้วนเริ่มโหมกระหน่ำพายุเหล่านี้คือตัวแทนของความไม่พอใจความโกรธแค้นความเกลียดชังที่สะสมมาตลอดกว่าพันปี ค่ายกลก็วูบวาบบนดาวเคราะห์เล็กๆหลายสิบดวงล้อมรอบดาวตงหลินอย่างไรก็ตามในกลุ่มดาวเหล่านี้มีเก้าดวงที่พังทลายทันที สายฟ้าดังสนั่นแผ่กระจายออกไปทั่วพื้นที่ดวงดาว ในฝั่งตะวันออกของ ดาราจักรทุกชั้นฟ้า เมื่อเก้าดาวเคราะห์พังทลายเราเซียนทั้งหมดที่ตั้งมั่นอยู่บนนั้นจึงถูกสังหาร แม้กระทั่งชายชรายี่สิบเจ็ดคนที่ควบคุมดาวเคราะห์เก้าดวงนั้น ก็ไม่สามารถต่อต้านได้พวกเขาหวาดกลัวและตกตะลึงก่อนจะถูกสังหาร พวกเขาไม่มีแม้แต่ความสามารถในการหลบหนีจากเสียงคำรามเหล่าเซียนหลายพันคนบนดาวเคราะห์เล็กที่เหลืออยู่บนดาวตงหลิงต่างก็กากโลหิตทั้งหมด ดูเหมือนจะมีพลังบางส่วนได้ทะลุผ่านค่ายกลเข้ามาจิตใจแต่ละคนสั่นไหวความกลัวก็เพิ่มขึ้นขณะเสียงคำรามดังกึกก้องดาวตงหลิงเองก็ดังลั่นมีรอยแตกร้าวผุดขึ้นมากมายบนผิวดวงดาว ภูเขานับไม่ถ้วนพังทลายทะเลก็เริ่มปั่นป่วน ทิศเหนือของดาวเคราะห์มีพื้นที่ส่วนทะเล คลื่นทะเลพังพลูขึ้นจนเกิดเป็นวังวนยักษ์ เสียงนั้นเปลี่ยนกลายเป็นระเบิดพุ่งเข้าใส่ทะเลเกิดเป็นคลื่นยักษ์สูงหมื่นฟุตเข้ากลืนกินแผ่นดิน ในแผ่นดินทิศตะวันออกของดาวตงหลินขณะชายชราชุดดำสองคนมีท่าทีผ่อนคลายพวกเขากลับตกตะลึงร่างกายสั่นเทาราวกับเผชิญหน้ากับคลื่นกระแทกรุนแรงกระเด็นกลับเข้าไป สองพัน ฟุต กระอักโลหิตและมีร่างคนหนึ่งระเบิดออกจนโลหิตย้อมพื้นดินที่แดงอยู่แล้วให้เข้มมากขึ้นเสียงคำรามวังดินดังกึกก้องไปทั่วพื้นดินในดาวเคราะห์นั้นพื้นดินก็สั่นไหว มีลำห้วยโผล่ขึ้นมาราวกับมีมือสองข้างฉีกกระชากออกจากกันศีรษะใต้ดินส่วนใหญ่เกิดการระเบิดแม้กระทั่งกลิ่นอายแห่งความตายรวบรวมมาหลายหมื่นปียังถูกผลักดันกลับไปราวกับหวาดกลัวกลิ่นอายนั้นว่าจะถอยช้าเกินไปโลงศพสีเหลืองอำพันก็เกิดสั่นเทาจากนั้นฝาโลงถูกกระแทกจนเป็นเศษฟุยผง เสียงคำรามดิ้นรนออกมาจากโลงศพแขนขวาแห้งเหี่ยวโผล่ออกมาจากที่เห็นชายชราชุดดำคู่กากโลหิตกำลังเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเกินคำอธิบาย เขารีบสร้างผนึกขึ้นมาและปรากฏหินหยกสีดำ ตั้งค่ายกลหยุดเขาไม่ให้เข้ามาในดาวตรงหลิงยอมเสียทุกอย่างไม่ว่าจะแลกด้วยอะไรก็ตาม กลิ่นอายทรงพลังพุ่งออกมาจากดาวตรงหลิงตั้งแต่ทิศใต้ตะวันออกและเหนือเราเซียนจำนวนมากรวมตัวกันอย่างน้อยก็หมื่นคน ทิศเหนือคือบ้านของตระกูลลั่วเราเซียนนับหมื่นนั่งอยู่บนพื้นเพื่อสร้างค่ายกลขนาดยักษ์ กลางอากาศมีชายชราหลายสิบคนพวกเขาสร้างผนึกอย่างรวดเร็วและพ่นโลหิตออกมารวมกันเกิดเป็นเงาโลหิตขนาดยักษ์หนึ่งตัวด้านทิศใต้คือบ้านของตระกูลซิวมีเหล่าเซียนนับหมื่นกำลังล้อมรอบสระโลหิตจิตสังหารพวยพุ่งออกมาจากสระโลหิตและมีเหล่าเซียนก้าวเดินเข้าไปในสระด้านทิศตะวันออกคือบ้านของตระกูลหลิวพวกเขากำลังวางเจ็ดกลุ่มและครอบครองพื้นที่ในอวกาศหลายพันลี้แต่ละกลุ่มมีสมบัติหนึ่งชิ้นที่เรืองแสงสีเหลือง หากมองจากเบื้องบนจะเห็นชัดว่าตระกูลหลิวได้สร้างเป็นรูปดอกทานตะวันขณะเดียวกันค่ายกลรอบๆดาวเคราะห์น้อยที่เหลืออยู่ รอบดาวตรงหลิงค่ายกลก็ปรากฏพวกมันเริ่มหมุนรอบดาวอย่างรวดเร็วจนกลายเป็นวังวน ที่มีดาวตรงหลิงอยู่ใจกลาง วังหลินมองทุกอย่างเบื้องหน้านั้น พร้อมกับก้าวออกไปในเมื่อเจ้าไม่ยอมออกมาข้าจะลากเจ้าออกมาเองใครก็ตามที่กล้าขวางทางข้าจะต้องตายไปพร้อมกับเจ้าโอเคเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ